สวัสดีครับ มื้อนี้มาแล้วครับเด้อ กำลังอีตำอันนั้น ตำหน่อไม้ครับเนี่ย ตำแบบลาวๆ ลมๆ นี่แหละ นี่ผักบ้านเจ้าเอิ้นผักหยัง บ้านเขาเอิ้นผักไส้ ผักไส้หั่น ผักอีตู่ นี่ครับ วิธีตำครับ แกงหน่อไม้ครับ ฝีมือคุณหญิงแม่ครับ เห็นไหม นี่ผักไส้ บ้านเจ้าเอิ้นผักหยังเนี่ย เอาใส่พร้อมเนี่ย ใส่แกงหน่อไม้เนี่ย นี่น้ำยานางจากข้างฮั้วสดๆ คั้นเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนั้นคุณพ่อกำลังตำส้มบักหุ่ง หรือหมากมะละกอ แซ่บนัว อยู่บ้านเพชรบูรณ์เด้อ นี่เห็นบ่ วิธีตำครับ เอาแบบโคโลเคเล่เนี่ยเห็นบ่ บ่ต้องไปวิธีรีตองหยังเนี่ย ตอนใหญ่ๆ เห็นบ่ หน่อไม้จากเขาครับ ภูเขา นี่ครับ ฝีมือครับ รอสักครู่สุก